สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2567 ค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกค่ะภาพแผนที่อากาศผิวพื้นและตอนตี 1วันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าร่องมรสุมนะคะพาดผ่านอยู่บริเวณประเทศเมียนมานะคะภาคเหนือของประเทศไทยนะคะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่บริเวณประเทศลาวแล้วก็ตอนบนของภาคอีสานค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพท้ายดาวเทียมและตอน 9:40 วันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะบริเวณภาคใต้ก็ภาพรวมมีเมฆมากค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพเรดาร์ชุมพรค่ะและตอน 9:45 นาทีวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะบริเวณภาคใต้ตอนบนค่ะก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะคะปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดประจวบนะคะแนวโน้มก็จะเคลื่อนลงเล่ต่อไปนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่อยู่บริเวณตอนใต้ของประเทศเมียนมานะคะแล้วก็ตรงจังหวัดพังงาตรงนี้นะคะกลุ่มฝนนี้ค่ะก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดประจวบและก็สุราษฎร์ได้ค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สถิงพลัดณเวลาล่าสุดนะคะจะเห็นได้ว่าเช้านี้นะคะบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะตอนนี้ก็มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรงนะคะปกคลุมอยู่บริเวณ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดหลักว่าค่ะวัดได้ 36.4 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะวัดได้ 23.8 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้วว่าจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าแหลกว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะวัดได้ 34.7 มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเนื่องจากว่าวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงนะคะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะทำให้วันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีฝนหนักได้บางพื้นที่นะคะทางด้านตอนบนของภาคนะคะอย่างเพชรบุรีประจวบแล้วก็ชุมพรนะคะโดยการกระจายตัวของฝนนะคะตั้งแต่สุราษฎร์ขึ้นไปค่ะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่นครลงมานะคะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่นะคะแล้วก็ลักษณะของฝนในช่วงนี้ยังคงเป็นฝนฟ้าคะนองนะคะบางจุดก็จะมีฝนหนักได้นะคะก็ให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนที่ตกหนักกันด้วยนะคะ สำหรับคาดหมายอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดค่ะคาดว่าจะอยู่ในช่วง 29-34 องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้นะคะลมที่พัดปกคลุม ทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะโดยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะความเร็วลมอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 2-3 เมตรได้ค่ะแล้วก็ตั้งแต่นครลงมานะคะความเร็วลมค่ะ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นอาจสูงมากกว่า2เมตรได้ค่ะขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังแต่ว่าก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคาดหมายสภาวะอากาศ7วันข้างหน้าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะตั้งแต่วันที่ 19 จนถึง 25 กรกฎาคม 2567 นี้ค่ะสำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงสุราษฎร์ธานีนะคะในวันนี้ค่ะ 19 ไปจนถึง 21 กรกฎาคมนะคะการกระจายตัวของฝนค่ะอยู่ที่ประมาณ 60% ของพื้นที่แล้วก็อาจจะมีฝนหนักในบางพื้นที่แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะการกระจายตัวของฝนจะลดลงค่ะเหลืออยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ค่ะ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะตลอดช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะการกระจายตัวของฝนค่ะอยู่ที่ประมาณ 40% ของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2567 ก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน